50 วลีในที่ทำงานที่คุณต้องรู้ พร้อมกับ注音符號ตอนที่ 4 แล้วนะคะ อย่าถาม 不要不要แปลว่าอย่านะคะ问แปลว่าถาม不要问不要问不要问อย่าเชื่อ不要คืออย่านะคะ相信คือเชื่อ不要相信不要相信不要相信ไม่เชื่อ不คือไม่相信คือเชื่อ不相信不相信不相信ฉันเชื่อ我ฉัน相信เชื่อฉันเชื่อ我相信我相信我相信ไม่ต้องกังวล不用คือไม่ ไม่ต้อง不用担心担心คือกังวล ไม่ต้องกังวล不用担心不用担心不用担心ไม่ต้องห่วงก็ใช้คำเดียวกันนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ不用แปลว่าไม่ 担心ก็คือห่วงก็ได้นะคะ不用担心不用担心不用担心มีอะไรจะพูดกับฉัน有คือมีนะคะ话คือคำพูด要คือต้องการ ต้อง对ก็คือบอกกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ我ฉัน说ก็คือพูดนั่นเอง รวมกันเป็นประโยคคือ有话要对我说有话要对我说有话要对我说เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง 不แปลว่า ไม่นะคะ断地ก็คือไม่ขาดนั่นเองนะคะ ก็คือต่อเนื่อง不断地不断地不断地ฉันไม่สนใจ我ฉัน不ไม่在乎ก็คือไม่สนไม่แคร์นะคะ我不在乎我不在乎我不在乎เวียนหัว 头แปลว่าหัว 晕แปลว่าเวียนนะคะ头晕头晕头晕ฉันพูดไปแล้ว我ฉัน有มี讲คือพูด过了คือไปแล้วนะคะ我有讲过了我有讲过了我有讲过了น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ应该คือน่าจะ是เป็น这样คืออย่างนี้อย่างนั้น的ก็คือแสดงความเป็นของข้อความนั้นนะคะ应该是这样的应该是这样的应。
该是这样的คิดอะไรอยู่你คุณใจอยู่เสียงคือคิด什么อะไรคุณคิดอะไรอยู่你在想什么你在想什么你在想什么ฉันจะซื้ออันนี้我ฉัน要คือจะหรือว่าต้องการ买ซื้อ这个อันนี้ฉันจะซื้ออันนี้我要买这个我要买这个我要买这个เกิดอะไรขึ้นโยในที่นี้แทนคำว่าเกิดหรือว่ามีนะคะ什么อะไรซื่อก็คือเรื่องราวอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นเราพูดง่ายๆเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ有什么事有什么事有什么事มีเรื่องอะไร怎么了怎么了怎么了บอกว่าอย่าทำ告诉บอก你คุณ不要อย่า做ทำบอกว่าอย่าทำ告诉你不要做告诉你不要做告诉你不要做อยากไปอีกครั้งเสียงคืออยากต้องการนะคะใจคืออีก去ไป一次ครั้งอยากไปอีกครั้งเสียงใจ去一次เสียงใจ去一次เสียงใจ去一次ทำดีมาก做ทำ很好ดีทำดีมาก做得很好做得很好做得很好ทำได้ดีอยู่做得好做得好做得好โลภมาก很贪心很贪心很贪心น่าสมเพช很可惜很可惜很可惜น่าเสียดาย很遗憾很遗憾很遗憾เธออยู่ไหนหรือว่าเธออยู่ที่ไหนนะคะ你在哪你在哪你在哪เธออยู่ที่ไหน你在哪里你在哪里你在哪里ไปแป๊บเดียวก็กลับ去ไป一下คือแป๊บเดียว就ก็回来กลับเลยแล้วไปแป๊บเดียวก็กลับแล้วนะคะถ้าไปตรงๆ去一下就回来了去一下就回来了去一下就回来了คราวหน้าทำแบบนี้ไม่ได้下次คราวหน้า不可以คือไม่ได้这样คือแบบนี้คราวหน้าทำแบบนี้ไม่ได้下次不可以这样下次不可以这样下次不可以这样กดผิดแล้ว按错了按错了按错了จริงเหรอ真的吗真的吗真的吗ตกใจหมดเลย吓一大跳吓一大跳吓一大跳ตกใจ吓一跳吓一跳吓一跳ตกใจ吓到吓到吓到อันนี้ถูกต้อง这是正确的这ก็คืออันนี้นะคะ是เป็นนะคะ正确ก็คือถูกถูกต้อง的这是正确的这是正确的这是正确的ไม่จำเป็น没必要没必要没必要ตกลงไหมหรือว่าได้ไหมนะคะ行不行行不行行不行ได้ไหม行吗行吗行吗ได้สิ行啊行啊行啊รู้แล้ว知道了知道了知道了เข้าใจ了解了解了解เข้าใจแล้ว懂了懂了懂了ไม่ใช่แบบนั้น不是那样不是那样不是那样ไม่ใช่แบบนี้不是这样不是这样不是这样ระวัง小心小心小心ทำเกินไป太过分太过分太过分พูดเกินไป讲话太过分讲话คือพูด太过分ก็คือเกินไป讲话太过分讲话太过分讲话太过分ทำเพิ่ม多做多做多做 ทำต่อไป继续做做คือทำนะคะ继续就是ต่อไป ทำต่อไป继续做继续做继续做 ทำทั้งหมด全部คือทั้งหมด做คือทำนะคะทำทั้งหมด全部做全部做全部做 ทำทั้งหมด做全部做全部做全部แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนพูดแบบไหนคะสามารถพูดได้สองแบบนะ